พบกับน้อง Pei Channel นะครับ วันนี้เราจะมาดูบริเวณนะครับก่อนอื่นเราไปดูสระน้ำกันก่อนนะครับ
อันนี้คือสระน้ำที่บ้านเราใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
แต่ลงไปเล่นไม่ได้นะครับลึก
ใช่ลึกต่อไปพาไปไหนอีก
จะพาไป ตรง
ไปดูต้นไม้ที่น้องไปปลูกสิต้นไม้ป่าที่น้องไปปลูก
นี้ก็คือที่เหมือน
ที่น้องไปปลูกใช่ไหม
ครับ
เออ
นี่ฝนตกหนัก
ฝนตกหนักเอาไปดูดิ บ้านเรามีอะไรอีกพาไปเพื่อนๆไปดูดิ
นี่ครับก็คือเพื่อนของผม
อืมอะไรตัวอะไรเนี่ยบ้านน้องไปมีอะไรด้วย
ไม่ค่ะ
หอยทาก เออน้องไปพาเพื่อนไปดูลำธารข้างหลังบ้านสิ
มันหดตัวอยู่
ทางนี้
หามาเลย
ดูดิต้นไม้ป่าที่น้องไปปลูกจะโตเท่าน้องไปแล้ว นี
คน่นี้ถึงแขนนะ
ฮะ
คนนี้ถึงแขน
เออ
วันนี้ฝนตกหนักระวังตัวไว้ให้ดีนะด้วย
ครับ อันนี้ต้นอะไรเนี่ยบอกเพื่อนๆนี่ต้นอะไร
ต้นกล้วยครับ
ใช่กล้วยด่างไหม
ไม่ใช่ครับ ต้นกล้วยเฉย
<laughs> โอเคอ่ะไป
กล้วยมันลูกมันจะได้ออก
อ๋อลูกมันจะได้ออก
อันนี้คืออะไรกันไม่รู้
ต้นไม้ป่าที่ต้องไปปลูกไงต้นนี้ไง ใช่
ตรงนี้ครับคือบริเวณนะครับ นี่ก็คือต้นใหญ่ๆครับ
อืม
วันนี้ ก็คือ ต้นกล้วยเหมือนกันนะ
ครับ
แต่มัน ตายแล้ว
มันยังไม่ตายมันเพิ่งปลูก น้องไปจะพาไปดู เสียงอุ้ยเสียงได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงยังไปได้ยินเสียงยัง ไปดูสิ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรไปดูดิ จำแจำจำแจำเสียงอะไรนะ
มีเก้าอี้ด้วย ครับ อันนี้ก็คือน้ำตกนะครับน้ำตกบ้านเรานะครับ นี่นะครับน้ำตก
เออเดี๋ยวนะมีฝายน้ำตกอยู่ข้างล่างด้วยนี่บ้านเรามี
ตอนนี้ มันลงไปเล่นได้นะครับแต่ต้องระวังงูด้วย
อะไรนะลูกเอาใหม่สิ
มันลงไปเล่นได้นะครับแต่ระวังงูด้วย
อืม
อันนี้มันลงไปเล่นได้ นี่พระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์แจ่มใสมาก
<laughs>
นี่ก็คือมีทางเข้าด้วยครับ
อืม อันนี้ต้นอะไรน้องไปรู้จักไหมเนี่ย มีหนามหนาม
ต้นศพ
ต้นสละ
ต้นสละ
เออ เอ้ยไม่ใช่ ต้นละกำ
อ๋อต้นละกำ
อ่ะ น้องไปมีไม้
นี่ก็คือตะไคร้นะครับ
เยี่ยม
สามารถไล่ยุงได้แล้วก็ไล่มดได้เดี๋ยวผมไปเก็บ
เออ เขาเรียกว่าตะไคร้หอม
เดี๋ยวผมจะเก็บ ไปหนึ่งอัน แกะให้หนูหน่อย
ระวังมันบาดมือนะลูก
แกะให้หนูหน่อยนี่ก็คือหอมมาก ไว้ไล่มดเผื่อมีมดที่
ใช้ไล่อะไรลูก
ใช้ไล่ยุงกับไล่มดครับ
อ๋ออ่ะไปต่ออุ้ยอันนี้ต้นอะไรเนี่ยน้องไปเนี่ยที่มันเป็นไผ่ยาวๆสูงๆเขียวๆต้นเนี่ย โอ้พิสูจน์โอ้พิสูจน์โอ้โอ้
ไม่รู้ต้นนี้ มีมดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองให้คุณดูนะครับ ว่ามันจะแรงไหม เดี๋ยวผมหามดก่อน ผมจะ มีมด มันสามารถไล่ยุงง่ายครับ ไม่เชื่อ ครับ ผมจะไขหอม หัวแล้ว บ้านหัวผมไม่ตรง
นี่น้องไปรู้จักอันต้นนี้ไหมเนี่ยนี่คือต้นอะไร
ดูอะไร
เนี่ย
ต้นมะพร้าว
ต้นอะไร
ต้นสเต
ไม่ใช่
ต้นกล้วย
ต้นไผ่
ต้นไผ่
นี่ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ต้นอะไร ต้นนี้
ต้นน้ำ
ไม่ใช่
ต้นสับปะรด
ต้นอะไรนะ
ต้นสับปะรด
เออ มันไปถูกมันได้ไหม
ไม่ได้
เพราะมันทำไมมีอะไรลูก
แหลม
แหลมคมมีหนามด้วยใช่ไหมลูก
ผมจะ นี่ครับ
เออ ไป
แต่ผมเรียนไม่เช้าละ
ผมเรียนวิชาแล้วระวังหนามทิ่มนะครับผมเรียนวิชามาแล้ว
ไว้อะไรอยู่
อืม
ผมจะวางไว้ ตรงนี้มันมีมดอาศัยอยู่นะครับ
อืม
วาง
แหมเอาเสียภายหลังเลยนะ
นี่ก็คือต้นกล้วย
เออ
อีกอัน ตอนนี้ก็ต้นด้วย มีลูกอันนี้ลูกชายของมันแล้วก็นี่ก็ย่ามันแล้วก็นี่ก็พ่อมันแล้วนี่ก็พี่ชายมันแล้ว
อืม
นี่ก็แม่มัน
โอ้โห กล้วยมีครบทุกไอ้นี่เลยนะ
นี่ก็คือที่เผาขยะนะครับ
อืม
เผาขยะแล้ว นี่ก็คือบริเวณ นั่นคือต้นตะไคร้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่
ตะไคร้
อันนี้คือต้นอะไรไหนบอก
นี่คืออะไรอ่ะ
อัน นี่คือต้นอะไรนี่คือต้นอะไร
ต้น สะขม
พุทรา
พุทรานี่กินได้ไหม กินได้ไหม
ไม่รู้ <laughs> แม่ไม่เคยกิน
อร่อย กินด้วย
<laughs>
เดี๋ยวผมจะพาไปดูโรงไก่ครับ อันนี้ครับ วางใส่10 บาทเลยนะครับ มีไก่ ก็ไม่มีไก่มันจะขยะ
ไปดู จะพาไปดูอะไรอีกครับ
จะพาไปดูไก่นะครับ นะโมทายะนะโมสังทะชานา วัตถุชะนะมนตาลาพุยเชต
พาไปดูอะไรอีกครับ
มีตะไคร้ด้วย เก็บไว้ ครับผม แล้วเก็บแซนมา
อันไหน
เดี๋ยวไล่สีได้
เหรออันนี้คือต้นอะไรรู้ไหม นี่คือต้นอะไร นี่คือต้นอะไรเนี่ยรู้ไหมนี่คือต้นอะไร
ต้นมะม่วง
<laughs> ทุเรียน